เป็นการเชื่อมโยงกระบวนการที่เราเรียกว่าการวาร์ปโค้ด เป็นประสบการณ์สุดยอดที่ผมรู้สึกได้ และพวกเราสามารถมา Coach ส่วนตัวกับผมในระบบที่เราเรียกว่าการวาร์ปโค้ดจูนจิต หรือวาร์ปโค้ด Experience ประสบการณ์ที่จะทำให้การถอดรหัสของเราแต่ละคน ที่มีความเป็น unique มีความเป็นอัตลักษณ์ มีความเป็นตัวเองที่ไม่เหมือนกัน เราใฝ่ฝันที่จะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเรา เราใฝ่ฝันที่จะรู้สึกกับชีวิต ที่รู้สึกยังไงก็ได้ที่เรารู้สึกได้ว่ามันเป็นชีวิตที่เรารู้สึก และเรากำลังรู้สึกกับสิ่งที่เรากำลังรู้สึกในวินาทีนี้ใช่หรือไม่ มันเป็นความรู้สึกที่เรากำลังตระหนักรู้ กำลังตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล กำลังรู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแน่วแน่ หนักแน่น มั่นคงและมีชีวิตชีวา เป็นความผ่อนพักตระหนักรู้ เป็นความเบิกบาน เป็นความมีชีวิตชีวา ที่ผมและคุณต่างค้นพบศักยภาพลึกลับของชีวิตนี้ได้ด้วยตัวเอง หวังว่าพวกเราทุกคนจะได้มีโอกาส เจอกับผมสักครั้งหนึ่งในชีวิต หวังว่าผมจะได้มีโอกาส ที่จะได้เจอกับพวกเราตัวเป็นๆ จะได้เชื่อมโยงกันในระบบของการวาร์ปโค้ดจูนจิต ซึ่งเป็นวิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์ควอนตัม เป็นการเปิดรหัสถอดระบบปฏิบัติการของจิตสำนึกใหม่